สวัสดีจ้าส่วนทันยารัตน์และปาริชาตคือเกาล่ะจ้าพี่น้องพอกันนีคือเกาจ้าเ้านี่รัสิ้้ามาเห็ุกับเขาจ้าของโปรดเลยแกงแงนีงน้ำใหม่จ้าพี่น,อน,น้องได้หนียงน้ำใหม่มาตตลาดจ้าข้าเจากกำลังเอาน้ำใหม่มาขายสิเขานาแรงแล้วจ้าพี่น้องหนีงน้ำใหม่ที่เข้าได้มากเนี่ยคืออันเข้าตองมะคัดส่วนแกออกก่อนเพื่อจ้าพี่น้อง ส่วนแกหลายอยู่จะมาปาดเอากันันพวกที่แก่ๆออกมันนี่ละสิกแกงใส่อันบบกบวบจ้าบ,บวบหวานแล้วก็น,นี่จ้าพี่น้องไข่มดแดงไข่มดแดงท่านใหญ่ๆจา้าเป็นไข่าผากอยู่ไข่มดแดงก็ซซ้อมากขึ้นกันจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องในด้จจ้าฝากพี่น้องกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์แลวน้ำในด้อจ้า mm. เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้องนี่แหละจ้าวัตถุดิบแล้วก็สิมีน้ำอย่านั่ง้อจ้าเมื่อนี้ลาสิแกงไส่เ้าเบียร์พร้อมแกงไรเดี๋ยวพาไปแกงกันจ้าเมื่อนี้ลาสิใส้ข้าเบียร์พร้อม้อจ้าพี่น้องเ้าเบียร์ก็คือนี่จ้าข้าสารที่เขาแซ่สินหนึ่งละจ้า แต่ว่าเราสี๊ดไบ์หลายจ้าผู้ใดมากเหนียวกับไซ้หลายเด้เลย,ยได้จ้าพี่น้อง มากแบบคุณนๆได้ละ,ละสิมากเหนียวหน่นอยๆจ้า mm hmm. เสากะลยบดใส่หลาย mm hmm. ใหมากคนๆน้เหนียวกับใส่ขราเบียรลยหลายๆจ้าห mm hmm. ลังจากตำขอาเบียรแล้วก็น้ำขอาเบียมาผสมกับน้ำอย่านั่งไว้เลยจ้าพี่นอ mm hmm. ้องก็ในเขากัน ส่วนน้ำม่เนี่เขาสิน้ำไปต้มก้อนน้ำหนึ่งนะจ้ะเพื่อ,อความขมออกจ้าพี่น้องปกติน้ำใไม่น้อยเองสิอันเขาเอามาแล้วเอามาทุปอะไรนะจ้ะพี่น้องแล้วก็มาขวาวอาแต่มันนีและมกแกงเป็นนอแบบนี้จ้าคนละสูตรจ้าไปต้มน้ำหนึ่งคันจ้าพี่น้อง ช่วงที่ต้มพี่น้องก็ล้องซิมเบิงได้จ้าว่ามกาขมเอ่ขอขมซ้ำใดถ้าบ่ากะขมกักต้มจนว่าเจือดจ้ะพี่น้องหรือสิเปี่ยนเป็นต้มสองน้ำก็ได้จ้าของราดสิมกขมนิดๆิดได้จ้าพี่น้องเท่ากับซิมรวนน้ำใหม่เี่เาต้มเบิงเอาของราดมันยังเอ่ขอขมแห้ง้จ้าพี่น้องเราก็เลยสิเปียนน้ำต้มอีกน้ำหนึ่งได้จ้าเป็นน้ำที่สองจ้าพี่น้อง หลังจากต้มได้ทีแล้วก็มาเทาน้ำต้มออกจ้าแล้วกันล่างน้ำมขมมันออกจ้าพี่น้องต่อไปฮาก็จะตตำพริกกับเลือจ้าตำต่อจากอันขาเบียได้แล้วจ้าพี่น้อง เรไปแล้วสิน้ำน้ำใหม่ใส่หม้อจ้าน้ำขวจ้าพี่น้องขวไอห,หอม ขวจนน้ำน้ำไม่แอนน้ำที่ติดอยู่น้ำไม่แห้งจ้าพี่น้องแล้วก็กินหอมของน้ำไม่ออกจ้าพี่น้องหลังจากนั้นเขาก็เติมน้ำอย่านั่งจ้าน้ำอย่านั่งกับข้าวเบียร์เลจ้าที่ผสมกัน เลือไว้ถ้าเป็นนามล่างโคกจังน้อยจ้ะตามเ้วยบักพริกที่ตำจ้าแล้วก็น้ำอย่านางล่างโคกจ้าพี่นอ้อง ทำได้หอมแดงจ้าหอมแดงและบระเิเวต่าใส่บักพิกเลย้ะจ้าผู้ใดสีต่าพร้อมกันก็บักพิกก็ได้จ้ารัดบมมากมุนก็เลยบรเิเวต่าใส่จ้า,าใส่แบบนี้ก็ได้จ้าพี่น้องามด้วยบกักบวบด้วจ้า เต็มหม้อจ้าพี่น้องปรุงรสจ้าพี่น้องใส่ขนาลงไปก่อนนึงจ้าน้ำปลาจ้าขาดว่าได้ ผปรุงรสจ้าวงนัวชุ่อรสมันติดสอนได้จ้าพี่น้องบมเมนบ่ไเด้์ไลฟได้จ้าจ้าคุนอยู่กับความชอบจ้าพี่น้อง ไอยากซบแซ่บใส่ลงไปผงรสจ้ำนีแ่แหละจ้าเกลือเฮาใส่พร้อมพริกที่ต่ำแล้วจ้าพี่น้องต่อไปฮาก่อนใส่ลูกโดดลงไปเลยจ้าล้กกะนี่จ้าให้หมดแดง ร้อยทุกอย่างสุขจ้าพี่น้องผู้ใดบ่มักกับบ่ตองใส่ได้จ้าชิลดขึ้นอยู่กับความชอบจ้ามักไผ่มัก,กมั่นบอกเกือบทุกคลิปจ้าพี่นอ้องใครบ่ได้มาว่าให้กันคนได้เลยจ้าเพราะว่ามันโ่เมนของข้าวจ้าพี่น้องหมายถึงว่ามันบบมีบ่ได้มีความข้าวก็จังพวกป่าเท่ากับคน ให้เครื่องปรุงเขากันได้จ้าบางคนเพิ่นกะสูตรใส่ตะไคร้ได้จ้าแต่ของรัดว่าใส่จ้าตะไคร้รัดใส่สำหรับเอ่อพวกปลาพวกหมูที่มันมีความเข้าสมุนไพรบางย่างใส่หลายกับมันกระเฮดให้รสชาติของอาหารเจือดได้จ้านี่ก็สูตรไผ่สูตรมัน่นแต่ว่าพอแม่บอกเคยผ้าใส่แกงเนาใหม่จ้าพี่น้อง ซิมรถดจ้าพี่น้องง่วนเหรอจ้าสุดท้ายได้จ้าพี่น้องเอาก็ดิใส้พักขาจ้าพักขาเนี่ยัมสิเข้ากันกับแกงน้ไม่สดจ้า อยากใส่ผักอีตู้ก็ได้แล้วแต่ความมักจ้ะแต่สําหรับรัดที่เคยแกงมากก็คือผักขากับแกลียงนหมยสุดเขากันที่สุดแหละจ้ะพี่น้องรัดพี่น้องหอมห่วยๆบูรีรัคนกับสกดว่บาบะนัวได้จังได้ทั้งรถด,ดีทั้งชูรดสดนี่แหละจะ้าก็อยากให้มันนัวมันแสบไงล่ะจะ้าใส่ลงไปรถจ้าพี่น้องเนวใดไรแสบก็บพิจารณาเอาด้จ้า ปิดไฟจ้าพี่น้อง mm hmm. นี่แหละจ้าหอมห้วยๆเป็นต่แซ่บพักจ้าพี่น้องถ้าจเจอไปกินนันยุหมองเห็ดงานจ้าแซ่บพักได้จ้าพี่น้องซิม,มึงเล้วสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้้อจ้าฝากพี่น้องกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์แล้วท่านไม่ได้จ้า mm hmm. เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาฝากอีก้อจ้าไข่หมดแดงโบข่อยงามบันไดจ้าเพราะว่าไม่เป็นไข่ผกักกะเล็บเห็นบบข่อยชัดแต่ว่ามันกระแสบอย่างหนึ่งจ้าเพราะว่ามันจะมีรสชาติเปียดนิดๆของอันของแม่เป่งจ้าของอันหมดแดงมาได้จ้าพี่น้องกินข้าวน้ำกันจ้าขอบคุณทุกทรับย์สกาข,ขอบคุณติดติดตามรับชมพึ้เก้าเลยจ้าพี่น้อง ให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขคนจ้าลำลำ้วยๆสุขคนพอกันคลิปหนาคือเกาจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วด้วจ้าสวัสดีจ้า